สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Jump Rope วันนี้จะพาทุกคนนะฮะไปกระโดดหลบสิ่งกีดขวางกันนะครับ ก็สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองสามารถที่จะกด spacebar และสามารถที่จะหลบสิ่งของที่จะหล่นมาหาข้างหน้าได้ ผู้นั้นเนี่ยจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับ ซึ่งผมมีสโลแกนว่าถ้าผมเล่นเกมนี้ ผมจะกระโดดให้น้อยครั้งที่สุด อะไรที่ผมมั่นใจว่าจะไม่โดนผมจะไม่โดดว้าวไม่โดนครับก็จะไม่โดดนี่ในขณะที่คนอื่นๆนั้นกำลังกระโดดกัน ผมผู้มีความมั่นใจในระดับสูงมันไม่โดนเว้ยเออ บอกแล้วว่าถ้าไม่โดนก็ไม่หลบนะฮะ อย่างอันนี้ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน สบาย พี่จะไม่กระโดดและพี่ก็จะไม่โดนด้วยว้าวเกือบแล้วอย่าถ้ากูไม่โดดกูก็อาจจะไม่ตายก็ได้ โอเค เมื่อกี้ผมแพ้ภัยตัวเองคุณผู้ชมมาหลังจากที่เราเป็นคนหลบแล้วอีกยี่สิบแปดวิเราจะเป็นคนโจมตีมันบ้างโอเคไปมึงโดนมึงโดนมึงโดนอ้าวโอเคไปไหมไหนใครรอดไหนใครรอดอยู่อุ้ยไม่โดนผู้ชมเห็นเป้าสีแดงๆข้างล่างไหมครับอันนั้นก็คือเป้าหมายที่เรามีไว้เพื่อพุ่งชนนี่เราจะบังคับรถลงไปแบบนี้แล้วเราก็เล็งโอ้ยใครชนกูอ้าวเอาใหม่ไปปุ๊บลุยอ่าเดี๋ยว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  The new round has begun โอเคเข้าสู่ราวใหม่ครับมาเรานี้เราจะมีสโลแกนเหมือนเดิมถ้าไม่โดนเราจะไม่หลบนะครับเราจะโดดน้อยครั้งที่สุดอันนี้ไม่โดนเออคำนวณมาแล้วอันนี้ไม่โดนไม่โดนเออตอนนี้นะครับทุกคนก็ผู้ร่วมชีวิตกับผมมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบประมาณสิบนายนะครับอันนี้ไม่โดน <laughs> ทุกคนสวัสดีว่าไงเอ้ยเรามาคุยเรื่องชีวิตส่วนตัวดีกว่านะเมื่อวานนายไปตัดผมมาเป็นไงบ้างอะหืมฉันน่ะเหรอฉันก็ตัดผมของฉันเลยเปื่อยนะแต่ก่อนหน้านี้คือเราทำการหลบไอ้ของนั้นมากๆนี่ทำไมนายไม่นิ่งเลย <laughs> ก็ฉันกลัวนี่เมื่อกี้นายหลบได้ไงวะนายไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอสงสัยนายแม่งมีพลังวะมาเราจะยืนกับนายคนนี้ครับเพราะว่านายคนนี้ดวงดีมากเมื่อกี้มันไม่โดนเพราะฉะนั้นเราก็จะยืนกับเขาแล้วก็ไม่โดนอีกแค่ห้าสิบแปดวิเท่านั้นเราก็จะเป็นผู้ชนะนะครับอันนี้โดนไหมไม่โดนเออมึงโดน <laughs> อ้าวนึกว่าตายไปแล้วไม่โดนอ้าวโดนต่อไปวะเนี่ยไม่โดน <laughs> เสียวอะไอ้กันละไอ้ไอ้นี่ยังอยู่ไอ้นี่ยังอยู่โอ้ยไม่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 โดนไม่โดนไม่โดนโดนโอ้รอดสวยโอเคครับอีกแค่สามสิบวิเท่านั้นเราจะเราจะรอดอันนี้โดนปะวะไม่โดนเออไม่โดนได้ไง <laughs> กระโดดหน่อยก็ได้ เล่นเกมไม่กระโดดเลยมันก็จะเทพซ่าเกินไปนะไปโดดหน่อยทีไอ้นี่มันยังอยู่กับเราเลยวะคือมันไม่โดดแต่ต้นเกมอ่ะสุดยอดไหมล่ะโอเคสิบวิครับนับถอยหลังขอโดดหน่อยนะเสียวว่ะอันนี้เพื่อความปลอดภัยเออ ตื่นเต้นนะเราอ่ะอ้าว <laughs> เหลือก่อนนะเหลือผู้รอดชีวิตอยู่สามคน สุดยอดผมก็หนึ่งในนั้นว่ะคุณผู้ชมผมคือผู้รอดชีวิตเดี๋ยวก่อนนะก็คือว่าเมื่อกี้ผมรอดแล้วว่าผมก็ต้องมาเอาชีวิตรอดอีกเหรอไม่ทำไมมันถึงไม่เปลี่ยนด่านให้ผมผมอยากที่จะเป็นคนจู่โจมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตายครับเพราะว่าถ้าเราฆ่าตัวตายแล้วเราจะกลายเป็นคนที่พุ่งรถแล้วก็ปล่อยบอลเข้ามาชนกับไอ้พวกข้างล่างนะฮะมานี่มาพวกมึงพวกมึงเป้าลอยเกลื่อนเลยไหมแล้วพวกมึงเตรียมตัวสีม่วงเท่งได้นี่คืออะไรนี่คืออะไรอึ๊บนี่คืออ้าวไม่มีอะไรเลยไม่เป็นไรเฮ้ยรถคันนี้สวยไปด้วยลุยไปดิอ้าวไม่ไปละเพื่อนมาโจมอ้าว <laughs> ปิดฝั่งเอามามามาใจเย็นเออตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนโอเคไปลุยลุยมันอ้าวเอ้ยยังอยู่ยังอยู่มึงโดนมึงโดนวู้ยรอดไปได้นะมึงเดี๋ยวก่อนไม่ไปไหมเหมือนไม่ได้บังคับรถเลยครับเหมือนผมนั้นกำลังจะปล่อยให้โชคชะตานำพาผมไปตอนนี้เหลือคนรอดชีวิตอยู่แค่สองคนนะครับเราจะทำการจัดการพวกเขาให้จงได้มาเอ้ยรถสีฟ้าว่ะมารถสีฟ้าโอเคขึ้นขึ้นสิขึ้นสิเออสวยไปอ่าค่อยๆแล้วก่อนมึงจะแหงนหน้าทำไมล่ะเพื่อนมาค่อยๆลงไปโอ้ยไอตัวนั้นมันอยู่มุมสุดเลยวะมันมันเอาเรื่องนะมันฆ่ายากนักหรอฮะอ้าว The jumper has been โอ้ไม่ไม่ทำไมผมแพ้ไม่เอาผมอยากเป็นผมอยากเป็นคนจู่โจมมากกว่าเพราะว่าผมนั้นหลบเก่งเกินไปมาจะฆ่าตัวตายครับเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นรถรถประจันบานข้าศึกปุ๊ก อ้าว คือผมมีปัญหาว่าทำไมผมถึงไม่สามารถสไลด์เอ้ยอ้าวผมชน ผมชนได้หนึ่งศพคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ถอยหลังชนถอยหลังชน เอออ้าวเอาใหม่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 ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน <laughs> กิ่งเป็นสกูบิโดเลยโอ้ มามามาสีฟ้าขึ้นสีฟ้า โอเคไป มันมาคับยังไงวะ อ้าวล่วง <laughs> เอาตัวเองให้รอดก่อนไหมครับแล้วค่อยไปจัดการพวกเขานะให้ฉันได้บังคับก่อนได้ไหมต่อยแม่งเลยอือ ไม่ได้วะคุณผู้ชมอ้าวกูบัก โอ้ไม่มา มาใหม่คุณผู้ชมเมื่อกี้ผมบัก ผมบักได้ยังไงผมจะเป็นคนขับรถลุย ทำยังไงให้มันไม่แหงนวะคุณผู้ชม อ๋อเดี๋ยวก่อนนะผมเริ่มเป็นแล้ว ผมเริ่มเป็นแล้วว้าว ก็คือการกดเมาส์ลงคุณผู้ชมนี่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 เออพี่ว่าพี่เป็นแล้วว่ะ พี่เป็นแล้วว่ะพี่เป็นแล้วว่ะเฮ้ยผมอยากได้คันเหลืองว่ะผมขอคันเหลืองโอเค ไป เดี๋ยวเราเราไปเอาคันฟ้าดีกว่าขอ ขอฉันได้ไหมอุ้ยคันเหลือง ขอฉันได้ไหม Jumper ชนะอีกแล้วโอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Jump Rope นะครับว่าง่ายคือการแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งแรกก็คือกระโดดหลบสิ่งกีดขวางที่ถูกโจมตีมาจากด้านบนนะครับส่วนอีกฝั่งนึงก็คือฝั่งขับรถพุ่งชนนะครับก็คือฝั่งด้านบนเขาจะปล่อยตัวลูกกลมๆลงมาข้างล่างแล้วก็ขับรถลงมาชนเราฉะนั้นเราต้องหลบให้ได้แบบนี้นะครับถ้าใครชนะก็คือจะได้รางวัลเป็นการเล่นใหม่อีกหนึ่งรอบโอเคสำหรับช่วงนี้นะครับลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับเจอกันจุ๊บ